กลับมาชมกันต่อนะครับอยู่กับผมตี๋เล็กสายมันครับ ตอนนี้เริ่มทำการแสดงนะครับสำหรับทีม ช่างชันครับ จากคูเมืองบุรีรัมย์ ครับภารกิจทำโรงรถให้กับเจ้ายอดอัศวินของเรา ที่บ้านหนองกระทุ่ม ตำบลแคนดงบุรีรัมย์ครับ ที่เห็นนี่ก็จะเป็นเหล็กท่อนแรกนะครับ ที่จับขึ้นไปเชื่อม เดี๋ยวรอดูหน้าตานะครับ ไปเรื่อยๆว่าจะ ออกมาในรูปแบบไหน ซึ่งในลักษณะเสาเนี่ยจะไม่ตรงกันอยู่แล้วเพราะผมใช้ขยับเสาสองต้นใหม่เนี่ยที่จะฝังเนี่ย นะครับ ขยับออกไป ออกไปหากำแพงนะครับ เพื่อให้จอดรถได้สองคัน ในนี้ก็จะเป็น เครื่องดื่มนะครับ จัดมาไว้ให้ช่าง ถังวิเศษนะครับ ได้ฉายามาจากทีมงานตัวหนึ่งนะครับตั้งให้ถังนี้ ถังวิเศษ เปิดปุ๊บมีแต่ของกิน คิดถึงทีมงานนะครับไม่ได้ยังไม่ได้ไปเลย กลับมาจากร้อยเอ็ดก็ให้ช่างมาทำโรงรถก็เลยยังไม่ได้ไปไหน นะครับนู่นแหละทำโรงรถเสร็จ ถ้าฝนไม่ตกก่อน
หนักเด้
เอาถือถือ
มันหนักคือหยังนี่
ถือไว้ถือไว้เดี๋ยวยกก่อน
อันหยาสนามทอนี่ล่ะยายตั้งแต่พุ่นเหรออ้อมบ้านเหรอ
ไปไว้ไปไว้ข้างทางเลย
เออไปไว้ข้างทางลูกผู้ใดอยากได้มาแบกเอา
มาทางใส่
ฮะ จักแล้ว <laughs> บ่ฮู้หม้องสิเอาไปเนาะ
เอาไปกิ้งไว้แถวนี้พอดีติหุ่น
เอาไว้เผาขยะหลังบ้านก็ได้ไปสั่น
ให้เพิ่นกิ้งไว้ เวลานั้นเขาก็ กิ้งก็ได้บ่ต้องล้มนะ
จ้าจ้ากิ่งไปไว้ข้างกอกล้วยก็ได้ เอาเปลี่ยนแผน
ได้ได้ตันก็ได้เตะ
เกิดมากำลังเตรียมน้องจะเลยกี่เรา ยังมีมือ
นี่เราคิดว่าคู่ เอาลืมเอ้ย
คันว่าโอ่งก็กิ่งแต่พี่เราไปกองถิ่มไว้หันบ่มีหม่องไว้
สีละมันที่นี่หมองไว้อยู่โองมัน
เอาหม่องใดก็ไว้โลดเอาที่สะดวกสร้างเลย
กินจ้ากิน
โอ้ยเหลี่ยมตา เหลี่ยมตามีดาบ
เหลี่ยมคือว่า
เหลี่ยมตาเหรอเนาะ นี่
ไปนั่งละตั้งไว้เลย
ติดบ้านของเกิดนะ
ก็ตู้ซื้อคือจะได้ทักจักเลยจ้ะ เออปวดระเบิดเลย อืมท้าเต้า
ทีมช่างนี่มีแต่เขมรครับ ภาคกลางก็จะงงๆหน่อย
ยังพี่
มาตรฐานมาตรฐาน
แต่ก็จะแปลก
<laughs> ขุดหลุมเสาครับ ฝั่งนี้ประกอบนั่งร้านตัวที่สองครับ
ขุดเม็ดหนึ่ง เม็ดยี่
ฝังลงนะ
เสือก จากเสือก
อ๋อจากเชือก
ขุดมัน สามสิบ
เลย อย่าอยู่ เจ็ดสิบ
หลุมที่สองครับ
จักตู
สิบโต
เขียนรายการไปซื้อของครับ อุปกรณ์ขาด
ติดติดปลายสลานเด้อติดปลายปลายเล็กปลายจน
อ่ะเดี๋ยวต้องขออนุญาตนะครับไปซื้ออุปกรณ์ก่อน เดี๋ยวกลับมาเจอกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ